สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม วันนี้ผ่านทางมาเจอครับ วัยรุ่นพันล้านครับ ทีมงานทรัพย์แสงมณี นี่เทรลเลอร์หล่อๆรถเกี่ยวข้าวครับอยู่ข้างในครับ อยู่ข้างล่าง ทรัพย์แสงมณีรถเกี่ยวซิ่งนะครับเกี่ยวข้าวนาปีนาปัง เอาทุกอย่างเลยทีมงานนี้ ข้าวเต็มมุมแล้วครับ ข้างล่าง ศักดิ์สุพรรณการช่าง เตรียมตัวจะปล่อยข้าวแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับไหนหน่อยก็ถ่าย
ชาวนาลำบากมากครับข้าวราคาถูก
ใส่รถนี่บ่
ไม่รถสิครับ
อ๋อใส่รถไปครับโอ้นึกว่าจะใส่คันหล่อคันนี้
โอ้คันหล่อนี่เขาไม่ให้ใส่หรอกเขาแต่งเท่ๆไปงั้นแหละ
<laughs> แต่งมาจอดบ่
อ่าแต่งมาจอด
<laughs>
เขาแต่บรรทุกเท่าที่จะเป็นเหมือนกันไม่จะเป็นเขาก็จอดเฉยๆจอดโชว์
อ๋อจอดโชว์ว่างั้น
เห็นมันกระตุ้น
อันอันนี้ช่องไหนนี่
แกคนแกอยากจะได้บ้างแบบเนี้ย
อันนี้ยูทูบช่องไหน
ครับ ตี๋เล็กสายมันสวัสดีครับ
เอาเลยครับ
ห้องตี๋เล็กสายมัน จะไปดูรถเกี่ยวข้าวติดลมที่นี่
เนี่ย
ก็เลยผ่านมาเจอก็เลยแวะก่อน
รถมาจากสุรินทร์
อืม ฮะ
เขียนว่า
ไปไม่ตรง
แล้วว่า ถามว่าชาย
รถ
ช่างภาพ
ไม่แบบไปทำงานด้วย
รถกระบะยังไม่มาครับ
แกบอกว่าคนไทยขอก็มาจบ
ยังยังยัง
เอาเดี๋ยวมาดู มาดูรถหล่อก่อนรถกระบะยังไม่มา โอ้โห จัดเต็มเลยครับ
นะ
อีสานใต้ดำแต่ง
สวย
สวยมาก
ใต้น้ำ
ได้กี่หมื่นแล้วเนาะนี่วิ่งข้าวปีนี้
ในสาส่วนน่ะแกว่าสงสารรถเขา แกว่าเลย
ไม่ได้หรอก
ไหนเรือว่ายังไงทำไมไม่สงสารรถเขานี่ว่างี้ ว่าจะไปถึงตรงนั้นถึงนี่เขาว่า
คนที่มันเคยไปบรรทุก
จัดเต็มเลยครับ
ครับ
เขาวิ่งถนนใหญ่ๆเท่ๆ
เอามาจอดโชว์ว่างั้น
เออเท่ๆนะ ตอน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 ระดับบารมี
<laughs> ป๋าเขาบอกเอามาจอดโชว์ดิ
อ่า
อยู่บริเวณหลักกิโลที่
ที่เท่าไหร่ไม่รู้หนึ่งสามสี่
ยี่สิบสี่ครับ
ใช่ไหม
อ๋อกิโลเมตรที่หนึ่งสามสี่
อ่า
นะครับ ประโคนชัยสุรินทร์
ใช่ใช่
ข้างหน้า ตอนนี้ผมอยู่ที่ เขตอำเภอไหนครับนี่
เดินรองครับ
นางรอง
นางรอง
มาเกียรติ
โอ้โทษโทษ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อ่า
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ้าว แล้วถ่ายคนรอที่รถด้วย
เอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวเขาตอนหลังมันจะไปออกมากันเลยคนแก่ยืนมัน
<laughs>
เนี่ย ยายตาไม่ตายาย
เขาก็แต่งมาเยียบเลย
แต่งมาโชว์ครับไม่ขนข้าวครับ ป๋าเขาบอกอย่างนั้นนะ นี่สวยมาก จากอู่อีสานใต้น้ำแต่งครับ เสียอันจัดให้ เสียอันนี่จัดให้มีแต่รถหล่อๆเลย หล่อๆทั้งนั้นเลย
ยอมรับ
สวยงามตะการตา ใครได้ พบพานี่ต้อง โอ้โห สวยจริงๆคันนี้
โอเคโอเครับทราบ ขออนุญาตนะคุณหน้า YouTube
เมกาห้าร้อยครับ
แม่ไปก็พอกันเดินนั่นถ้าไม่กินข้าวเหนียวไปบ้านไปไป
มีเสียงหวอมาแล้ว นี่กระบะมาแล้วครับ กระบะมาแล้วกระบะมาแล้ว คันนี้บอกมาบรรทุกครับ
จ้าได้นิดเดียว
กระบะกำลังถอยลงไป โอ้โหปลายท่อ เจ้าของรถไม่อยู่อนุ เรามาขโมยรีวิวกันหน่อย ปลายท่อแฝดห้าครับ แจมแจม แจมเลยแจมเลย จอดอยู่ข้างถนนหมายเลขสองสี่ นะครับ พิกัดก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ถังน้ำมันสีเหลือง โอ้โห สวยเหลือเกินโอ้เป็นกระทะแม็กครับ เนี่ยกระทะเป็นแม็ก แจ๋วมาก ทั้งหน้าหลังเลย นี่ สุดยอดเหลือเกิน บางคนหลังก็เป็นเลด เหลืออีกแค่ยี่สิบกิโลครับก็จะถึงประโคนชัยแล้ว ถนนหมายเลขสองสี่ บริเวณหลักกิโลเมตรที่หนึ่งสามสี่ครับ อ้าวมีสองคันบ่ คันนี้เกี่ยวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว ยูทูบยูทูบ
พอเจริญการช่าง เพชรเจริญการช่างขออภัยครับ เตรียมตัวขึ้นเทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์ล็อกกี้มาจอดรอ ส่วนเจ้าศักดิ์สุพรรณนะครับ ก็ รอ รอปล่อยข้าวอยู่ เพราะว่ารถกระบะยังอยู่ข้างบนครับ เรียบร้อย ไวมาก เทคเดียวผ่านเลยครับ ไปลงไหนต่อครับ เข้าบ้านก่อน บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเนาะนี่ เพชรเจริญการช่างครับไปแล้วโอ้อีกคันไปนู่นแล้วครับ หัวลาก บรรทุกไปสองคันครับ โอ้โห เสียงหวอดังลั่นเลย เข้าไปดูฝั่งของ ศักดิ์สุพรรณครับ ปล่อยข้าวใส่รถกระบะ ทีมงานทรัพย์แสงมณีรถเกี่ยวซิ่ง สวยมากครับ
ช่องอะไรนะ
ตี๋เล็กสายมัน ได้ไหม
ครับ ติดสติ๊กเกอร์ไหม
ข้าวค่อนข้างเปียกครับ ไม่ค่อยไหล ต้องทิมทิมแทงแทงครับ เอามาอีกคันแล้วครับหกล้อ ฮีโน่ คันนี้บรรทุกกับคันที่ไปเมื่อกี้บ่
เออ คนละเจ้า
อ๋อคนละเจ้ากัน ทีมงานพ่อให้มา พ่อให้มาหาตังค์ครับ
มันจะติ
หมานบ่
เรื่อย
ได้กี่หมื่นแล้วนี่
อย่า
ดูนี่อ้วนพุงออกแล้วนี่ต้องอุดมสมบูรณ์แน่นอนเลย โอ้โหเต็มรถกระบะแล้วครับ
เจ้าเจ้าเจ้าเดียวเจ้าเดียวเขาเขายิงอะไรมั้ง
กี่ตันพี่
ถึงเสียอะไรเลย
ฮะ ประมาณกี่ตันเนี่ย
นี่ผมขอติ๊กเกอร์หน่อยดิ
บนรถอยู่นี่หมดแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปเอาให้ โอ้โหเต็มกระบะเลยครับ นี่รอยรถใครติดเนี่ย โอ้โหดูสิครับร่องรอย รอยรถติด นี่มีไม้มีอะไรเยอะแยะเลย รอยรถตกถนนครับ ร่องน้ำเละหมดเลย นี่ปกติจะเป็นร่องน้ำแบบนี้ เต็มแล้วครับ เต็มพอดี เดี๋ยวเราไปรออยู่บนถนนครับไปดูจังหวะจะขึ้นถนน ขึ้นมาก็จะมาเจอคันนี้ครับ เอาไว้จอดโชว์อย่างเดียวครับว่า ป๋าเอาข้าวมาส่งแล้ว ป๋าได้อะไรมาให้รถเกี่ยวกินครับวันนี้ ข้าวมันไก่บ่
มามามา
เอาละครับ ทำหน้าที่ดัมแมนแล้ว มาแล้วไปแล้วครับ โอ้โห
ข้าวยังไม่หมดเลย
ข้าวยังเหลืออีก มาครับคันที่สองรถกระบะ คันเดียวเอาไปไม่หมดโอ้แต่เต็มรถเลยนะเมื่อกี้นี่ คันที่สองครับถอยไป ปล่อยใส่ก็น่าจะหมด เพราะว่ามันเหลือไม่เยอะครับ คันเมื่อกี้เอาไปไม่หมด อ้าวงั้นผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปต่อกัน ไปต่อกันอีกที่ใหม่ ลาอำเภอเฉลิมพระเกียรติไปก่อนวันนี้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ เจอกันใหม่ครับโอกาสหน้า ตี๋เล็กสายมันครับลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ